ทอดปลาช่อนแดดเดียวนะคะ เอาไว้กินกับข้าวต้ม ตัวนี้ซื้อมาจาก โลตัสตัวละ 59 บาท ถ้าคิดว่าคุ้มไหม จริงๆไม่กล้าทอดใกล้นะ กลัวน้ำมันกระเด็นใส่โทรศัพท์ <laughs> วันนี้เรามาทานข้าวต้มกันนะคะ อันนี้คือปลาช่อนแดดเดียว ซื้อจาก โลตัสตัวละ 59 บาท ทอดเอง ดูขนาดนะ อันนี้จานใบใหญ่มากก็ เต็มจานนะคะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือ น้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลาของเรา เขาขอเป็นพระเอกนะคะเขาไม่ยอมเป็นตัวเสริมโต๊ะกับข้าว <laughs> วันนี้เราก็ ทานข้าวต้ม ขอข้นๆหน่อย ทานเยอะ ทานเยอะกลัวไม่อิ่มกลัวไม่อิ่ม เอาข้นๆ เอาไม่อิ่ม ขอข้นๆ อันนี้ให้เลือกนะคะ ระหว่างก๋วยเตี๋ยว ชามหนึ่ง50-60 บาท อาจจะไม่อิ่มเท่าไหร่ แต่ถ้าเราซื้อปลาช่อนแดดเดียว ซึ่งรสชาติดีซึ่งเราเคยกินอยู่แล้วเนี่ย มาทอดเอง ก็ตีไปซะว่า อาหารชุดเนี้ย ราคา100 บาท เราคิดค่าแก๊สค่าเสียเวลาค่าน้ำมันทอด นั่นนู่นนี่เอาเราคิดเป็น100 บาท ก็พอได้นะคะ ลองสละเวลามาทำทานเองบ้างนะคะ อ่ะ ภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะเผื่อเพื่อนชาวต่างชาติอยากกิน This fish is sun-dried snakehead fish ปลาช่อนแดดเดียว ต้องกินให้ดูเพื่อนจะได้สบายใจ ต้องกินให้ดูนิดนึงเนาะ กินกันเลย ชิมเปล่าๆก่อน กรอบอร่อยสุดๆอยู่แล้ว ไม่เค็ม เนาะ คนไทยเราอะเนาะ พริกน้ำปลาต้องมา โอ้ย ปาริดาจะไปอยู่ที่ไหนได้คะเนี่ย ถ้าไม่มีอาหารแบบนี้กินเนี่ย มันอยู่ไม่ได้อะ โอ้ย ความสุขอยู่ที่มือของเราเอง ทุกวันเนี้ยอะไรก็แพง เราต้องใช้สมองมากขึ้นเนาะในการซื้ออาหารการกิน เนี่ย เราไปสิ้นเปลืองเงินกับอาหารสำเร็จรูปอะ อันนี้ก็กึ่งสำเร็จรูปมันเป็นปลาที่อะไรล่ะ มันพร้อมสำหรับแค่เราทอดแค่นั้นเองอะอร่อยมากๆบางทีเราก็ลืมเนาะลืมว่าอาหารไทยเนี่ยมันมีข้าวต้ม มีปลาทอด บางทีเราก็ลืมอะเนาะโอ้ยขอซอยแบบหนักๆให้เกลี้ยงเลยนะ Thanks so much for visiting my channel. ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย.